โอ้ยน่ากลัวมากเลย
เจ้าลุงอยู่ไหมลุง
ลุงแกไปไหนอ่ะ
ครับ
นะ
จะพูดแค่บางคำนะ
เนี่ยปวดช่องนี้อย่างวะเนี่ย
มึงโจ้ที่มันเป็นกะเหรี่ยงคนไทยเนี่ยเป็นกระเพา
มาให้เสื้อมาให้
ใส่เสื้อแขนยาวป้องกันยุง โจ้ยตัวช่างยจะจ้องจะไอ้มากู แกใส่กันยุงนะโย่ตัวตัวปะ
พี่ชายแม่ต้นไม้
คือเป็นน้าต้นไม้นะ
เป็นน้าต้นไม้เลยน้าแท้ๆเลยทุกคนนะ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสิ่งป้านาอาทุกท่านนะครับผมอยู่กับเรา3คนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม
ครับ
วันนี้ต้นไม้มีโอกาสมากับเราเพราะว่าโรงเรียนหยุดยาว3วันทุกคนนะ
วันหยุดนะ หยุด เสาร์อาทิตย์จันทร์เลยทุกคน
ใช่ต้นไม้ก็เลยได้มากับเราแล้วก็รีบมาเราจริงๆอ่ะเราจะมาแค่2คนแต่ต้นไม้บอกว่าหนูไปด้วยอยากไปด้วยก็คือ อยากจะมากับเรามากๆเลยตั้งนานแล้วที่ไม่ได้มาด้วยกัน
ใช่
น้องก็เลยรีบมากับเราทุกคนนะ ในวันนี้ เราจะพาต้นไม้มาดู ลุงที่อยู่ในถ้ำที่เราเรียกว่าลุงชูชก แต่ ทุกคนครับมันเป็นเรื่องที่เริ่มจะแปลกๆอะ ผมไปฝันไม่ใช่ฝันเรื่องโชคลาภนะ ฝันว่าลุงเขาอะไม่ใช่เป็นชูชกอย่างที่คนอื่นว่านะ เป็นลุงที่หนีภัยหรือว่าหนีสงครามหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร มาหนีกบดานที่นี่แล้วไม่กล้าไปตามชาวบ้านตามหมู่บ้านเพราะว่ากลัวโดนทำร้ายแล้วก็กลัวจะโดนแบบพวกเขาเรียกว่าอะไร
ประชาธรรม
ประชาทัณฑ์อย่างเงี้ย ลุงเขาอะเป็นคนกบดานปกติไม่ได้เป็นใครมีวิชาอาคมอะไรเลยแค่อาศัยในถ้ำแต่กินของสดไหมกินเพราะว่าความหิวความตะกละที่แบบว่าไม่ได้กิน
หิว
อาหารมานาน วันนี้เรามีน้ำขนมแล้วก็ มีเสื้อผ้าไปให้
ลุง
1ตัว
ใช่
เราจะลองไปคุยกับเขาแล้วก็ให้ต้นไม้ลองได้เจอแล้วเจรจาเขาแล้วก็ไม่รู้ว่าคุณลุงจะยอมคุยกันดีๆหรือเปล่า ไปทุกคนฝากพี่ทุกคนเป็นกำลังใจให้เรา3คนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube พี่แฝด V2 ให้เราด้วยครับผมไปเดินทางกัน เนี่ยทุกคน ต้นไม้ก็ถือถุงขนมที่จะนำไปให้เขานะ แล้วก็จะมีเสื้อผ้าอยู่ในกระเป๋า1ตัว เราจะ ลองมาให้เขากินดูนะ
ก็คือเราเห็นเขาไม่ใส่เสื้อใช่ไหมครับเอาเสื้อให้เขาดูแล้วก็ลองเอาของเนี่ยของที่เราพกมา ให้เขาเพื่อเจรจาแบบว่า อยากรู้ความจริงอะสรุปแล้วแกเป็นคนปกติหรือเปล่าหรือว่าเป็นใครมาจากไหนยังไงดูที่มาที่ไปของแกเนาะ แล้วก็ที่สำคัญที่พาต้นไม้มาเพราะว่า ต้นไม้ อยากรู้ว่าข้างในเป็นใครเผื่อต้นไม้รู้จักอย่างเงี้ย ต้นไม้ก็อยากจะมาด้วยทุกคน เอาเรื่องไม่ได้ตอนนี้ มันมีน้ำค้างนะเหมือนฝนตกเมื่อคืนนี่
ทางชันมากพี่ๆ ก็น้องต้นไม้ก็ไม่ได้มากับเรานานมากๆเลย เพราะว่าน้องต้องไปเรียน แล้วก็ทำงานที่บ้าน วันนี้มีโอกาสน้องต้นไม้มากับเราเนี่ยถือว่าเป็น ดีมากเลย งานที่บ้านก็ว่างพอดีเลย แต่จะไม่พาน้องไปเสี่ยงอันตรายนะ
เอาเรื่อง เอาเรื่อง นี้ นะชุดพรามเหรอ ท่านใส่ชุดพรามอะ ที่ผมมาที่ถ้ำอะคือเหมือนเขาพยายามจะให้เราแบบไม่อยากทำร้ายให้ทำร้ายแกนะ
อืม
ไม่อยากให้ทำร้ายคนนั้นนะที่อยู่ในถ้ำแกกลัวเราจะทำร้าย คุณโชคหรือเปล่า แกลงมาเตือนก่อนนะ
น้ำต้นไม้น้ำน้ำน้ำ
แต่ว่าแกก็รู้นะว่าคนในถ้ำ
ใช่
แกก็ไม่อยากบอกความจริง
น้ำใหญ่มากพี่ๆระวังลื่นต้นไม้หินลื่นมากเลย
ครับ มา ทำดีกันดีกว่า
ยุงเยอะป่ะ ทำอะไรทุกคนนะ
ไม่รู้ว่าจะเจอแกหรือเปล่าเพราะว่า แกคิดว่าเรารู้ความจริงหมดหรือเปล่าที่แกไม่ใช่ชูโชว์ไม่ใช่คนให้คงให้ชงให้ลาบเงี้ย แกอาจจะหนีไปหรือเปล่าวะ
ที่เราจะทำนี้คือเขาหากินแบบนี้ทุกคนนะ
เพราะว่าเขาแบบไม่มีที่ไปหรือเปล่า ก็เลยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาดูเรามาคุยแบบเปิดอกคุยกับเขาว่าเขาเป็นใครไงเขาเปิดอกคุยเลย เราจะได้หาทางแก้ไขหาทางช่วยเหลือเขาได้ เอาเรื่อง พักกันแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อทุกคน
เมื่อวาน วันที่แล้วเราไปเจอ ลุง นอนป่วยในป่า
ที่บาลูไปเจอนะ
แต่ก็ไม่น่ารอดแล้วทุกคนนะมันโดนพวกไอ้สมิงอ่ะ มันจับไปกินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เอาเวรตามกรรมทุกคน
เราช่วยแค่นั้นจริงๆเราไม่สามารถที่จะ ช่วยได้เยอะมากกว่านี้แล้วทุกคน ทำเท่าที่เราทำไหวถ้าเราเอาเป็นภาระเรามากหรือว่าเป็น แรงกดดันเราเนี้ยเราก็จะอยู่ไม่ได้เราก็จะเครียดเราก็เหนื่อย ไป
ไปยังไงต่อ
คนไปต่อทุกคนเดี๋ยวไม่เสียเวลานะไปต้นไม้ถือของไป
ถึงแล้วพี่นะ ถึงหน้าถ้ำแล้วทุกคนนะ เราอยู่ทางขึ้นถ้ำแล้ว
มันแค่องุ่นปะ
ตอนนี้
ไม่กินละองุ่นไม่กินได้เนี่ย องุ่นเนี่ย
บรรยากาศมันเงียบแล้วก็
อ่ะ
เย็นมากๆทุกคนนะ
องุ่น
อะไรอะ โอ้ขายองุ่นทุกคนนะ ขายผลองุ่นนะ มาขึ้นไป
มาถึงเรียบร้อยแล้วคนนะ จุดที่เป็น ถ้ำที่เรา คิดมาตลอดเป็นชูโชคแต่ไม่ใช่นะ เรา รู้แล้วว่าเขาเป็นใคร รู้ที่ว่าเขาไม่ใช่ชูโชคแต่ไม่รู้ว่าเขามาที่มาที่ไปคืออะไรจะเป็นยังไงยังไงไม่รู้รู้แค่ว่าไม่ใช่ชูโชคเป็นคนที่ปกติ อาศัยอยู่ในถ้ำแค่นั้นเอง
ใช่ ไป เขารู้มั้งเรามาเนี่ย
น่าได้ยินเสียงแล้ว
ไปเดินไป
ถ้าเขาไม่ทำร้ายใครก็ไม่เป็นไรนะแล้วก็ เขาก็อยู่ของเขาได้แต่กลัวเขาจะเรื่องของความปลอดภัยจะรอดหรือเปล่าอยู่ไม่นาน
แกอยู่ถ้ำแรกใช่ไหม ไฟฉายมันแย่
มาที่เลยกัน
ขอดูช่องแรกเลยคนนะช่องนี้ มันจะมีน้ำไหลนะเนี่ย เรียกอะ เงาน้ำนะ ลุง ลุงอยู่เปล่า
ลุงอยู่บ่ลุง
ลุง
ครับ
ผมมาเยี่ยมครับเอาขนมมาให้ ลุง เดินออกไปคนเดินออกสว่างแล้ว ลุง อยู่ไหมส่งเสียงหน่อย เดี๋ยวมาข้างบนเลยอะ ข้างบนเหรอ ลุงโจ
โจก็ได้
ลุง กลิ่นค้างคาวหึ่งเลยทุกคนนะ กลิ่นขี้ค้างคาวนะ
เออมึงโจ
เข้าไปใช่ดิ
เออมึงโจ
จะมาส่องช่องนี้อยู่หรือเปล่า เฮ้ย โอ้ยเหี้ยตัวอะไร
มึงโจอยู่ไหมครับผมมาเยี่ยมครับ
โอ้ยน่ากลัวมากเลย
โจลุงอยู่ไหมลุง
ลุงแกไปไหนอ่ะ พี่ๆผมจะบอกว่าถ้ำเนี่ยมันมีหลายซอกหลายมุมมากนี่อีกซอกนึง
มันจะบอกเป็นถ้ำเขา
หลายรูมากทุกคนไม่รู้ว่าไปทางไหนบ้างทุกคนนะ
ชื่อตามชื่อเลยถ้ำเขาก็คือทางเข้าทางออกมันเยอะ
เฮ้ย ได้ยินเสียงไหมยาย
โจก็ได้โจ เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่เลย
อยู่ไหน
นี่จะเอามาช่องนี้เลยช่องนี้
ครับอยู่นู้นอยู่นู้นครับ
อยู่ไหน
ตรงนู้นครับ
ไหนลงไปดิลงมาลงไปดิลงไปลงไป
โอ้นี่ช่องนี้ก็มีนะใช่ไหมทางเข้าทางออกมันเยอะมากใช่ไหม
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ไง
นู่นครับ
โจ นี่ไงเล็กอยู่นี่ไง
เฮ้ย ทุกคนลงอยู่นี่นะ นี่
โจเอาอยู่เหรอ เอามาช่องนี้ดีกว่า มันมีช่องเหมือนกัน
ทุกคนเนี่ยจะลงละ
ต้องมาไปให้ก็ให้ป่ะกลัวป่ะ
เดี๋ยวเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้น้องเข้าไปดิอันตรายเอาต้นไม้เถอะ
หิว
เว้ย แกพูดได้แค่บางคำนะรู้สึกอะ
ทุกคนเขาบอกเขาหิวนะ
แกพูดได้แค่บางคำนะ
เนี่ยพวกช่องนี้อย่างวะเนี่ย
มึงโจ้กิ๊กมันเป็นกะเหรี่ยงคนไทยเนี่ยเป็นกระเพา อ๋อเป็นกะเหรี่ยง
อ๋อพูดได้สองภาษาทั้งกะเหรี่ยงทั้งไทยเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ วันที่แล้วอยู่ถ้ำนู้น แล้วก็อยู่ถ้ำนี้ด้านล่างนี้
ช่องนี้ใช่
แล้วก็วันนี้มาโผล่อย่างนี้ทุกคนนะ
คือช่องมันเยอะมันคุณลุงแกรู้มันสำรวจหมดแล้วอะ
ใช่ไง
มึงโจ้ เดี๋ยวที่ใหญ่เก็บได้เลยที่ใหญ่บ้องอยู่เลยอะ บ้องเอาเลยเดี๋ยวที่ใหญ่เก็บเพลินแล้วเดี๋ยวมีกระเพาโลไทยเจ๊ใหม่แล้วนะโลกลงเชียว
อยู่สามี
โอ้กลัว
แต่ไม่อะไร
ลีลองบาย
โอ้ไม่กล้าออกไปหากินไม่กล้าออกไปเอาบ้าทำมาหากินไง
อ๋อ ไม่กล้าลงไปหมู่บ้าน ทุกคนกับพูดสองภาษานะกะเหรี่ยงกับไทยนะ
มาสิ มาอยู่
อ๋อบ่ท่องแหละบ่ท่องแหละเออกูเอามีซะเออ
ตรงนี้มีรู้นะครับ
มีรูลงไว้แล้วนะ รูเยอะมากเลยเนาะ
มึงโจ้จะสวยยังอังเชียวอ่ะ
เอาของมาให้กินเนี่ยขนมน้ำอ่ะ
โจ้หนึ่งใกล้เขาเลย หนึ่งใกล้เขาเลยโยอ่ะ ตัวขนมให้แกกินนะ โยอ่ะโย
ถามว่าดุร้ายไหมเขาก็ไม่ดุร้ายทุกคนนะเขาแค่หิว
แกไม่ทำร้ายใครแกแค่ว่าต้องการของกิน โย อ่ะโยอ่ะแล้วทำไมจะมาทำไมล่ะ
ระวังต้นไม้อย่าเพิ่งเข้าไปใกล้ใกล้ๆมากนะ
กูพูด说
อ่ะโยอ่ะ น้องสอนแกนะบอกเลย
อืม
คือเราต้องเราเจอเราคิดว่าแบบคนคงหลอกลวงหรือเปล่าหรือว่าทำร้ายใครจริงๆแกไม่ทำร้ายใครนะ
อืม
แล้วแกที่ทำที่ต้องหลอกให้คนแบบเอาของมาให้เพราะว่าแกไม่รู้จะทำอะไรกินทุกคน
ใช่หิว
ไม่รู้จะหาอะไรกินที่ไหน
เช็ดกล้อง
อังโจอังดูแกหิวมากเลย
โอ้อยู่แบบเนี้ยทุกคน อยู่ถ้ำร้างแบบเนี้ย
อ่ะมันจะสวยมีอ่ะ ฮะ มันสมัยยังมาสมัยละ
อันนี้เขาอยู่ในถ้ำนี้นะครับ
ใช่เนี่ยพี่จะพาต้นไม้มาดูแหละเขาอยู่อย่างนี้แหละ
ซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นถ้ำที่แบบไม่มีเจ้าของไงใครเข้าออกก็ได้ใช่ป่ะใครเข้าใครจะอยู่ใครจะไปก็ได้
ตอนก่อนมีพวกหมอผีมีพวกตัวไอ้คนถือเคียวอะแต่พวกเราจัดการหมดแล้ว
อืม
โอ้หิวมากเลยนะ
我要就我要退去的，我是弄就是的。เอาเสื้อผ้าให้คุณลุงเลย
เออเอาใช่ครับ
ลุงโจ้
มันโจโย่เดี๋ยวพี่จะช่างโยเอาเสื้อมาให้เสื้อมาให้
ให้ใส่เสื้อแขนยาวป้องกันยุง ลุงโจ้ยตัวช่างยจะจ้องจะไอ้มากู ให้แกใส่กันยุงนะโยสู้นะสู้ป่ะ เป็นแขนยาวนะทุกคนให้แกใส่กันยุงด้วย
ใช่
สวยโย เอาเสื้อมาให้แกนะทุกคน รู้ยังโจ รู้ยังโจ
ต้นไม้มองเลยอะ
คุณลุง เหมือนต้นไม้รู้จักคุณลุงอะครับ
เฮ้ยใช่เหรอ
เอาดีเอาดี
ใช่ครับ
ไม่ใช่ได้ไงอะ
โจดูเสียเอาอย่า โจ
เฮ้ย
ดูเสียเอาอย่า
เฮียบอกว่ารู้จักกันอะ
เสียเหรอ เอาทุกคน
นี่
เรื่องแบบ
เฮ้ยอย่าบอกต้นไม้รู้จักได้ไงอะ
เรื่องจะบานปลาย เริ่มจะงงเริ่มจะบานปลายแล้ว
นี่ เขา เป็น พี่ชายของแม่ต้นไม้ครับ
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ครับ
เธอต้องไม่อยู่อย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่ตะลึงมากมันคือเขาคือพี่ชายพ่อต้นแม่ต้นไม้นะต้นไม้บอกงี้นะจริงป่ะต้นไม้จำผิดคนหรือเปล่า
ใช่ครับคนนี้เลยครับ
จำได้เปล่าไหนตรงไหนจำไงหน้าจำหน้าเขาได้เหรอ
ใช่ครับ
มันโจซื้อเยอะเลยอ่ะโย ซื้อเยอะเหรอ
นะเหมอ
กินน้ำเหมอมา
เออทุกคนต้นไม้คือร่างของทุกคนนะ
เคย ใช่เคย
นั่นแหละ
ชื่อภาษากะเหรี่ยงคือไส้เคยนะทุกคน
โอ้ทุกคนจำต้นไม้ได้ต้นไม้คือหลานเขา
เขาชื่อภาษากะเหรี่ยงคือ
ส่วนเขาคือพี่ชาย แม่ต้นไม้
เรียกว่าน้าหลานถูกปะ
อืม
อ๋อทุกคนไม่น่าเชื่อนะทุกคน
อึ้งมากโลกวนมาเจอกันได้ไงวะเนี่ย
คือโชคชะตาหรือเปล่าวะทำให้เขาต้องมาเจอกันอย่างเงี้ยแล้วต้องมาเอาเจ้าถามที่เขามาอยู่อย่างนี้ทำไมต้องถามมันดิ
ใช่ไง
ทำไมถึงต้องมาอยู่นี่เพราะอะไรนะ
เนอะเนอะเยโอหรือโยเหมือนนั่นแหละ
ไม่ไรนะโจเนอะไข่ดูเจ็ดเนอะไข่ม่วงกับคือ
ไซโก้
อ๋อหนีมา
หนี
เขาหนีมา
เขาจำต้นไม้ได้ใช่ปะ
ใช่
มึงโจ ถ้าว่าต้นไม้อ่ะใช่เคยอ่ะ โอ้ไม่กล้า
ไม่กล้าไปเหรอ
ไปไม่กล้า ผมชวนไปอยู่กับต้นไม้ไหม แต่ผมไม่ก็จริงๆผมก็ไม่กล้าพาเข้าไปนะเพราะว่ามันเสี่ยงเหมือนกันนะทุกคนนะ
อืม
จะพาใครสักคนเข้าไปอย่างเงี้ยถ้าเด็กก็อีกเรื่องเด็กก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเป็นผู้ใหญ่มันดูแบบ อะไรเขาเรียกว่าไง ไม่ปลอดภัยอ่ะมันอันตรายอ่ะ ทุกคนไม่น่าเชื่อนะ ไม่เจอกันหลายปีผมว่า แล้วทำไมเขาถึงมาอยู่เพราะอะไรเขาหนีมาเพราะอะไรที่นู่นเกิดสงครามหรือว่าเกิดอะไรโรคระบาดเหรอ มึงโจ ในแกจ้างเนี่ยบ้านอะไรทุกคนเอาเกชดาเจ๊เอาเกชชอเจ๊เลย ชดาอ๋อนี่สงคราม
อืม มีพวกสงครามก็เลยหนีมาอยู่นี่
ใช่เนี่ยก็หลังทองเขาเหรอ เราพูดในเวเจซื้อแล้วเหรอ อ๋อตายหมดแล้ว
น่าสงสารนะ
เหลือคนเดียว เหลือเขาคนเดียว
โอเคทุกคนไม่เป็นไรเราจะคอยช่วยเหลือเขาทุกคนนะตอนเนี้ย
แล้วเขาอยู่ดีหรือเปล่าวะเขาอยู่ดีถ้าจะโอเควะ
ว่าทำไมกูฝันแปลกๆว่าฝันแบบมันกำลังแบบ มัน
เขามาขอความช่วยเหลืออย่างเงี้ย
คลุมเครือคลุมเครือมันก็ว่ามาผูกพันกับต้นไม้สักอย่างนั่นแหละ
ในฝันนะ
เออถือว่าเป็นจริงว่ะ ต้นไม้รู้จักเขา และเขาก็คือพี่ชายแม่ต้นไม้คือน้าหลานกันตอนเนี้ย
ถามว่า อยากรู้ว่าตอนสมัยเด็กๆอ่ะเคยเจอเขาบ่อยไหมเขาเคยช่วยเหลืออะไรบ่อยไหมหรือว่า
เจอ
นานๆจะเจอที
เจอ เกือบทุกวันครับ
อ๋อแต่ไม่ได้มาเลี้ยงดูเลยไหมแค่มาเจอผ่านๆอย่างเงี้ย
อืมอึ้งมากพี่ๆผมบอกเลยว่าผมอึ้งมาก ไม่น่าเชื่อว่าโลกจะวนมาเจอกัน
โจช่วยช่องวันจอไอ้เนี่ยกูสู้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  เกโรคไข้ออกมาเรียบกว่า
โอเคเดี๋ยวยังไงออกมาคุยข้างนอกไหมหรือว่าคุยตรงนั้นแหละ
อย่างนี้ข้างนอกมันมีที่นั่งดีๆไปแล้วเดี๋ยวมันจะ หรือว่าจะ ก่อไฟมีสักกองไหมหรือว่าไม่ต้องละ
ก่อไฟมันจะติดยากแบบวะเนี่ย
ฝนตกเปียกเละหมดเลย
ก่อนั้นก็ไปก่อข้างบนอะพื้นที่หน้าถ้ำอะที่มีให้นั่งที่เรานั่งคุยกับ
พาแกไปนั่งนู่นเหรอ
เออ
เอาไปละ
จะได้ก่อไฟข้างบนด้วย
มินี่นั่นยินนี้อ่ะนั่นยินอ่ะ
นี่แต่ก็ ฉันนั่งพ่อลายอ่ะอู้นั่งข้างล่างไปละ
ไม่จะพาคุณมานั่งคุยกันข้างล่างกันดีกว่า
ไป
คุณโจ ไปทำไม่เลยไปทำเมไปทำเมต้นไม้กล่องของนี้กล่องของเราพาเขาไปข้างล่างบอกว่าไปนั่งคุยข้างล่างกันแล้วก่อไฟนะ
โจเกท่ามึงโจ โจเมื่อสมัยอายุเกยเว
ไปทุกคนจะไปเจอกันข้างล่างทุกคนนะ
บอก เราไม่มีอันตรายบอกเราไม่มีทำอะไรลุงหรอก
ไปพาลุงลงมา
โจเลย
ไอชูกูเชียร์คุณโจไป
โอเคทุกคนตอนนี้ พาลุงมานั่งด้านล่างแล้วก็
มาโจ
จุดไฟไว้หนึ่งกองทุกคนนะยุงเยอะมากพี่ๆ
เลยนะ
ก็ให้เสื้อไว้หนึ่งตัวทุกคนได้ไหมเขาใส่เสื้ออยู่ไหม
แกใส่แล้วดูแบบเป็นผู้เป็นคนนะแกไม่มีเสื้อผ้าใส่อะมีแค่สโลงผ้าถุงใบเดียวที่ใส่หนีเข้ามา
ใช่ ตอนเนี้ยความจริงอะมันถูกปลดล็อกอะ เรา รู้แล้วว่าเขาคือพี่ชายแม่ต้นไม้
คือเป็นน้าต้นไม้อะไรนะ
เป็นน้าต้นไม้เลยน้าแท้ๆเลยทุกคนนะ ต้องบอกว่าแปลกมากๆได้มาเจอแบบนี้แบบ ทุกคน มันก็ โลกมันก็วนมาเจอกันได้อะ
แต่ว่าจริงๆนะชายแดนฝั่งเมียนมาเพื่อนบ้านอะไรกับบ้านเราก็ข้ามเขามาก็ถึงนะแต่ว่า
ไม่ไกลกัน
อยู่ที่ เขาจะมาเส้นทางไหนแค่นั้นแหละ
ใช่ น้องสารนะพี่ๆนะผมบอกเลยว่า
อืม
การที่มาหลบอยู่แบบเนี้ยแล้ว ของอะไรหากินลำบากมากอ่ะการที่เขาต้องหลอกชาวบ้านว่าให้โชคลาภอะไรเงี้ยได้ มันก็ไม่แปลกที่เขาจะเอาตัวรอดแบบนั้นมันคือเอาตัวรอดของเขาอีกแบบหนึ่ง
จริงๆเราก็ไม่ชอบที่แบบคนมาโกหกคนเนี้ยเราไม่ชอบนะจริงๆรู้ความจริงปุ๊บก็สงสารเขานะคือถ้าเขาไม่ทำเขาก็อดตายแค่นั้นแหละ
ใช่ มันคือวิธีเอาตัวรอดของแต่ละคนทุกคนนะคนเรามันมีวิธีเอาตัวรอดไม่เหมือนกัน
เบอร์มึงโจต้นไม้เป็นไงบ้างดีใจปะได้เจอมา
ใจ
แล้ว
จริงๆอะเราชวนลุงเก่าไปอาบน้ำที่บ้านเราแล้วก็ ไปแต่งตัวใหม่เขาบอกไม่ไปเขากลัวนะ
เรียกมึงโจ รีบอ่ะ เดี๋ยวต้องช่วยเหลือแม่หน่อยเรากินไทยโอ๊ตเสื้อ
ไม่ไป
แต่มาต้องชวนนะพี่ชวนไม่ไปก็ต้องลองชวนเขาดูลองง้อเขาดูดิ ให้ต้นไม้ลองชวนดูนะว่าเพื่อเขาจะใจอ่อน
มึงโจลีอังลุเทละ โยเวไก
ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะที่เขาพูดไทยได้เพราะว่าเขามาอยู่ไทยอะ
ต้องอยู่ตรงนี้ครับ
นานแล้วแต่เพิ่งจะปรากฏตัว
ก็ยืนยันที่ไม่ไปนะ ต้นไม้เขาชื่ออะไรรู้ปะ จำชื่อเขาได้ปะ
ไอ้ปุ้งกี่แหละหลวงปุ้งกี่
กี กี
ง่ายกว่า
บุกิบุกิอ๋อ น้องบุกิ พี่ว่า我抢了嘛，抢了个破来，ก็เพื่อ บุกิ ชื่อบุกิอ่ะคนไทยเรียกอะไร
บุกี้
บุกิ
บุกี้
บุเกะเหรอ
อเมยอเมย
เรียกยากว่าเปลี่ยนชื่อลุงใหม่ดิ
บุเกะ
บุกี้
เออชื่อลุงใหม่ปะชื่อลุง
ลุงหินป่ะ
อ๋อมึงอยู่ในถ้ำชื่อหินเลยอะ
เออชื่อหินเลย
ลุงหิน
เออ
แล้วลุงถ้ำดิ
ลุงหินดีกว่าถ้ามันดู
น้ำไม่ในกูเนี่ยไม่จะใส่ขนาด
มืดไปถ้ำอะ
มึงโจหินนะลุงหินนะ
ทุกคนเปลี่ยนชื่อเป็นลุงหินนะ
ลุงหิน
เรียกง่ายด้วย
ชื่อลุงหินแล้วกันนะเพราะว่า เราก็ยังอยู่ในถ้ำก็ตั้งชื่อไทยไปเลย ลุงหิน ไฟดับแล้วว่ะเฮ้ย
เป่าดิเป่าดิยุงกัดนะ
มึงก็หนดไม่กลับไปจริงเหรอไม่กลับไปอาบน้ำแต่งตัวดีสักหน่อยแล้วค่อยกลับมาก็ได้หรือเอาเสื้อผ้าผ้าห่มมาให้นอน
เรียน
ลุงแกไม่ยอมไปทุกคนนะ
น่าจะอยู่แบบนี้ชินแล้วครับ โอ้เลยอยู่มาแล้ว
อยู่นี่สนุกทุกคนนะ
โอ้ยโอ้จีเหรอมีเจอโอ้มา 退这了โอ้โอ้ใช่ปะแล้วโอ้退了
เชื่อป่ะ 对เชื่อ对เชื่อ
เรียกกูหน่อยเลย
อ๋อกินน้ำฝน
นี่เหรอ
ถามว่าอยู่ยังไงอยู่อย่างเงี้ยอยู่ยังไงแล้วกินอะไรเขาบอก มีค้างคาวก็กินได้เขาบอก
จะบ้าเหรอกินข้างคาวมึงจ่อเปิดเดียวกินข้างคาวอยู่
ย่างค้างคาวกินเหรอ
แล้วจะอยู่ในควายจะควายจะน่าเออเดี๋ยวก่อน ก็ดีนะถือว่าต้นไม้จำเขาได้เขาก็จำต้นไม้ได้เหมือนกันทุกคนนะ
แล้วสรุปลุงเขาไม่กลับใช่ไหมวันเนี้ย
อาจจะเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนไปไม่เยอะทุกคนถือว่าต้นไม้รูปร่างเปลี่ยนไปไม่เยอะเขายังจำได้นะ
ไม่น่าเชื่อคนนะเป็นไปได้คนนะ มาเจอพี่ชายแม่ต้นไม้คนนะโอ้โห เป็นเขาเรียกว่าอะไร
ต้นไม้เขารู้ยังอ่ะที่แม่ต้นไม้เสีย
เขาน่าจะรู้ก่อนต้นไม้ครับ
มึงโจ้เนอะผู้ซื้ออ่ะเนอะซื้ออ่ะมึงโจ้
谁有牙有个
เชื่อเซ้ยนะ ลุงเขารู้ตั้งนานแล้วรู้ก่อนต้นไม้อีกว่าพี่ไอ้น้องสาวเสีย
อืม
เซ้ยเซ้ย เดี๋ยวเมื่อเดี๋ยววัวเลย แต่ว่าอำเภอเยินเนะเซ้ยเดี๋ยวนะ
谁的
พ่อเลี้ยงยังไม่ตายตายแค่ผัวเมีย
นั่นคือ เราต้องหาโอกาสพาต้นไม้กลับไปเยี่ยมพ่อนะ ไปเยี่ยมพ่อเขาที่
แต่นี้ปลอดภัยนะปลอดภัยนะ
ก็สบายใจอย่างนึงคือเขาดีขึ้นละแล้วก็เรื่องของไอ้พวกคุณใส่ต่างๆที่โดนของไว้ก็ไม่มีละ เขาก็พยายามดูแลที่ไร่เขานะทุกคนนะดูแลที่เขาไร่เขาที่เขาทำอยู่
จะมีโอกาสจะไปเยี่ยมอีกนะ
คือไม่แปลกใจทำไมที่ตรงนั้นถึงแย่งกันเพราะว่าที่มันสวยมากทุกคน
สวยมากๆพี่ทิ้งไม่ได้จริงๆทุลุงทุเรียนมากอะไรโตหมดแล้วอะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่งคุยกับลุงแล้วก็เดี๋ยวฝนจะตกกันนะ
ต้องรีบกลับละ
เดี๋ยวจะ เดินทางกลับต่อทุกคนนะเดี๋ยวเปียกหมดเดี๋ยวเราจะขึ้นมาเยี่ยมลุงใหม่แล้วเอาของกินมาให้ลุงด้วย
ก็ยังไงเดี๋ยว ใช่มีโอกาสจะมาแน่
ลุงดูแล นายยูนะเขาพูดไทยทุกคนนะเขาฟังไทยออกนะลุงดูแลตัวเองไว้นะ ระวังระวังด้วยทำอะไรก็ ทำยังไงสื่อสารไม่ได้อยู่ไกลกันอีก
ก็คือไม่ต้องไปหลอกใครแล้วอะลุงเพราะเดี๋ยวหลอกคนแหละ
ไม่ต้องหลอกใครแล้วไม่ต้องต้มตุ๋นใครแล้วผมจะขึ้นมาให้อาหารเอง
เดี๋ยวเอานี่มาให้เอาพวกเสื้อผ้ามาเพิ่มให้อีก เสื้อผ้าเพิ่มให้แล้วก็เดี๋ยวเอาพวกของกินของใช้บางอย่างที่จำเป็นมาให้นะ
ทุกคนลุงคนชื่อลุงหินนะจำช่วยผมจำไว้ทุกคนนะ FC นะ ลุงหิน
ลุงหิน ลุงหินอ่ะน้ำเหมือนนะลุงหิน มึงโจเลย ไม่เลยโอเคอ่ะเลย
เลย
เลยเออ
เลย
ค่ะนะต้นไม้บอกลาลุงเลยกลับไปละ
就有没太啦？ ไทยเฮีย
ลุงเราไม่ยอมกลับกับเราทุกคนนะเราทำอะไรไม่ได้จริงๆ
พ่อเก้าพ่อเก้าพ่อเก้า ก่อนลาเลย
ก่อนลาเป็นน้าเขานะเป็นน้าแท้ๆเลย
น้าหลานน้าหลาน
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้วก็จะเดินทางกลับต่อทุกคนนะก็ถือว่า เราได้ขึ้นมาปลดล็อกเรื่องบางเรื่องเรียบร้อยแล้วไป สวัสดีครับผม
สวัสดีครับไป